ครับผมตอนนี้นะครับมาอยู่กับบก.ตู่คนเดิมนะครับแน่นอนครับในวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับนั่นก็คือในเรื่องราวของ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ นะครับซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของความสปอร์ตนั้นก็ได้มีการเปิดตัวแล้วก็แนะนำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในวันนี้ครับหลังจากที่เห็นตัวจริงกันแล้วนะครับเราจะมาเน้นความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมแข่งนะครับระดับชั้นนำของประเทศไทยนั้นได้นำรถคันนี้ไปประจำการที่สำนักแต่งแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรานะครับจะไปหาพี่ชิงชอเจริญยนต์แล้วเขาจะแนะนำอะไรมาบ้างสำหรับแนวทางในการแต่งให้มันสปอร์ตแล้วก็ให้มีความรุนแรงเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับไปเลยสวัสดีครับพี่ชิง
สวัสดีครับ
พี่ชิง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยจะลงสนามใช่ไหมปีนี้
อืม ใช่
แข่งรายการอะไรบ้างครับ
ก็คงจะเป็นแค่ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที ชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับผม
ครับ
การปรับแต่งเนี่ยเขาจำกัดไหมว่าจะต้องเอ่อห้ามอะไรยังไง
ก็มันเป็นเรื่องของ production กติกาก็คือเอ่อลูกสูบเดิม
อ่า
วาล์วเดิม สิ่งที่ทำได้คือแค่เอ่อปาดฝา
อ่า
แล้วก็แยง port อะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับผม
นี่คือในเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องยนต์เมื่อกี้เราแอบไปดูกันดีกว่าว่ายังไงครับก็เห็นมีการแยงทั้งทางเข้าทางออกเลย
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อ
<laughs>
cam ซึ่งเป็น cam เดิม สามารถที่จะ adjust ได้ก็คือปรับ
อ
เปลี่ยนองศาใหม่ครับ
๋อ ใช่พี่แล้วคราวนี้มีแคมมีทางเข้าทางออกมีเรือเร่งไอเรือเร่ง
ใช่เร่ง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 
จะใช้ของตัวอะไรพี่
เร่งเราจะใช้เป็นตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นตัวเวอร์ชันสองพันสิบสี่
เอ้าทำไมต้องไปใช้ตัวนั้นน่ะ
เอ่อก็คือเรื่องของเอ่อตัว Map Sensor นะครับ เรื่องของทางออก แล้วก็เอ่อเงื่อนไขในการ modify คือมันทำได้ สามสิบสอง มิล
อ๋อ
ครับมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่า
แล้วของเดิมอ่ะ
เอ่อของเดิมมันก็ได้ครับ แต่ว่าเอ่อเรื่องของตัว map ตัวอะไรเนี่ย มันถูกปรับเปลี่ยนมาอีกเวอร์ชันหนึ่งละ
อ๋อก็อารมณ์ว่าเรายังชินกับ
ครับ
map ที่อยู่กับเรือเร่งอันเวอร์ชันเก่าอยู่หรือเปล่า
อืม ไม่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 มันมันมันเป็นเขาเรียกอะไรคือถามว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ประหยัดน้ำมัน
อ่ะ อ่า
ครับไอสิ่งที่เราทำก็คือมันสวนทางกันกับเขา
เราต้องแรงเราต้องสปอร์ตเนี่ยเน้นความสปอร์ต
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ภายนอกอะพี่เอ้ยเดี๋ยวเครื่องยนต์หมดยัง
เครื่องยนต์เหรอ ก็ไม่มีอะไรนะ
กล่อง
กล่องไฟก็ต้อง เอ พี ไอ แหละครับที่ผมใช้อยู่
แน่นอน
ครับเป็นกล่องตัว
นี่ไปหยิบมาให้กันดูสดๆเลยครับ
อ่านี่ครับ
โอ้โห
เป็น
นี่
เอ พี ไอ ตัวนี้
มีมีตัวอะไรนะด็อกเตอร์อะไรปะ
อ่าด็อกเตอร์จะเป็นตัวตัวที่อ่าตรวจสอบ
อ่ะตัวละสาว
ท่านเองแต่ตัวกล่องเราจะใช้เป็นตัวกล่อง stand ของเอ
ตัวนี้จูนได้แบบยังไงมากมายขนาดไหน
พี ไอ อืม ก็จูนได้ครับได้อ่าทั้งไฟทั้งน้ำมันก็ได้หมดครับ
ก็คือเสียบโน้ตบุ๊กเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะไอ้ตัวนี้ก็คือต้องไปแทนออกกล่อง
ของเดิมออก
อีซียูตัวเดิม
ถูกต้อง
อี ซี ยู กับ ซี ดี ไอ เหมือนกันไหม
เอ่อไม่เหมือนกัน
ครับผม ตัวนี้ไปแทนตัวไหนพี่
ก็คือไปแทนกล่อง อี ซี ยู ตัวเก่า
อีซี ยู อี ซี ยู นี่คือสมอง
ใช่ครับทั้งหมดเลย
ลึกกว่า ซี ดี ไอ อีก
ซี ดี ไอ มันมันเป็นรถคาบูรุ่นเก่ามันก็เลยมีแค่ระบบ
อ่า
ซี ดี ไอ
อ่า
กับตัว Calculator แต่ถ้าเป็นตัวรถหัวฉีดมันก็ต้องมีกล่องกล่องตัวนี้
มาคุมอีกทีหนึ่ง
ใช่คุมทั้งไอ้น้ำมันคุมทั้งไฟ
ครับผม
ทุกอย่าง
ก็คือยังไงทำไมถึงมั่นใจ เอ พี ไอ
ก็ก็ได้นะครับก็มันก็ผมดูแล้วมันก็ไม่แพงแล้วก็อยู่ในงบที่มันโอเคนะก็ถามว่าความแรงอะไรมันก็ได้อยู่ละผมอาจจะคุ้นเคยใช้เขามานานอะไรเงี้ย
เออ แล้ว เอ พี ไอ เนี่ยมันสามารถใช้กับรถตลาดได้ป่ะหมายถึงว่าถ้าเป็นรถเดิมๆขี่บนถนนอะไรเงี้ย
ได้หมดได้หมดได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น
ซีบีอาร์หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ก็มีรองรับเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย อ้าว งั้นจบดีฮะ
ครับ
เอะกล่อง เอ พี ไอ นะฮะ
ได้หมดได้หมดกอมเกิมเลยก็ใส่ได้นะ
อ่าอันนี้กล่อง อ่าขอโทษนะ ต่อมาที่อัตราทด เอาอัตราทดเกียร์ก่อน เกียร์เปลี่ยนได้ไหม
ครับ เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้
พี่ชิงเปลี่ยนปะ
เปลี่ยนก็เราก็ใช้เป็นสิบห้าสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดก็อยู่ประมาณนี้
หมายถึงสเตอร์ป่ะอันนี้
สเตอร์สเตอร์
สเตอร์ใช่ป่ะ
ครับ
ของเดิมก็ตึงอยู่แล้วนะพี่ เมื่อกี้ลองขี่ดู
อืมมันก็เปลี่ยนอ่าใช่ใช่
ตรงนิดนึงสำหรับ เหมาะกับสนาม
ใช่มันต้องขึ้นนะจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่นี่เพราะว่าสนามมันสั้นแล้วก็แล้วก็ผมก็เลือกของจิกะไบ
จิกไบ
อ่าของพี่อ๋องเขา
นี่
อ่าตรงนี้นะครับ
อ่ะตัวส่วนตัวครับ
โซ่ก็ต้อง ดี ไอ ดี ครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับแบรนด์นี้
นี่ระดับโลก
ใช่ครับ
นะครับ ยาง
ยางปีนี้ผมใช้เป็น Pirelli เนี่ย
ขนาดยางหน้าเท่าไหร่ยางหลังเท่าไหร่ครับ
ยางหน้าเป็นร้อยสิบเจ็ดสิบนะครับยางหลังก็ร้อยยี่สิบเจ็ดสิบ
ยางหลัง เรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้ ท่อเสีย
ถ้อยเสียก็ที่ร้านเราก็
<laughs>
เอ็ม เจ ที ครับ
แล้วถ้าเผื่อว่าคนที่ขี่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ครับอยากจะแบบทำท่อให้มันมันติดไม้ติดมือมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ ได้ครับได้จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องดังก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถทำเป็นเอ่อเป็นห้องกั้นนะครับทำให้มันเป็นไส้ย้อน
อ่า ครับ อ่า
ก็มีทำไปไปหลายคันเสียงก็จะนุ่มๆดังกว่าเดิมนิดหน่อยครับ
นุ่มๆขึ้นมา คือในตอนที่ผ่านมาก็
คือเข้าเข้าด่านผ่านนะ
ในในตอนที่ผ่านมาเราก็เราก็ได้ทำในกล่องไปแล้วขั้นตอนเดียวกันไหมฮะ
ครับ
คือเอาอ๋ออุ้ยแต่มันบิดคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เหมือนรถคนละคันเลย
ใช่ถูกต้อง
ความเร็วก็ขึ้นมาอีกโดยที่แบบ
ถูกครับ
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรมาด้วยใช่ไหมดูภายนอกใช่ไหมอ่ะพี่ตัวนี้คิดว่า
อืมใช่ครับใช่ครับ
อยากต้องการอะไรสำหรับตัวเดิมๆของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ที่จะ
อืมตัวใหม่เหรอ
ตัวใหม่
ตัวใหม่เขามี slipper clutch มาแล้วนะ
เออ
นะจะไม่จะแต่มันก็จะให้เรื่องของความนุ่มนวลเวลาเราเปลี่ยนเกียร์เวลาเรา
รวบเกียร์
change เกียร์การล้อล็อกอะไรเงี้ยมันก็ก็ดีขึ้นแล้วก็เรื่องของระบบการสะเทือน
ครับผม ครับ
ซึ่งมาก็ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ
โช้คหน้าเขา upside down
ใช่
แล้วพี่ต้องเปลี่ยนอีกไหม
ผมก็มีการรื้อเครื่องยนต์ออกมาตรวจเช็คดูนะครับ
อ่าอ่าเป็นไง
แต่เรื่องรุ่นนี้น่าจะแรงม้าเพิ่มกว่าเดิมต้องมีตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแรงบิดมากขึ้น
โอ้โหรถพิกัดนี้ขึ้นมาตัวหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับใช่ครับก็สิ่งที่สิ่งที่ผมรื้อแล้วมาเช็คดูก็คือเรื่องขององศาแคมซึ่งเขาเปลี่ยนไป
ของเดิมๆ
ใช่ครับแตกต่างจากตัว
เพราะ
สองพันสิบเก้า
อ๋อ
ครับ เขาจะเปลี่ยนองศาการปิด ให้มัน มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น
ก็คือให้ปิดเร็วหรือปิดช้ากว่าเดิม
ไอเสียจะปิดช้ากว่าตัวเก่าสององศา
อ๋อ
นะครับ
ก็ทำให้แบบว่า
ไอดีก็จะ ปิด นานกว่าตัวเก่าสององศา
มันจะมีอาการรอรอบไหมไม่รอนะเมื่อกี้เมื่อกี้ลองขี่แล้วไม่รอเลย
ไม่รอฮะไม่รอไม่รอ ไม่รอไม่รอติดมือมาก
ตึงมือมากตัวนี้
ติดมือมากเพราะว่าเขาเอ่อขยาย ความยาวของท่อไอดีขึ้น
อ๋อ ใช่ไหม
ครับ
คราวนี้มาภายนอกกันบ้างพี่โช้คหน้า upside down
ครับ
ของเดิมโอเคไหม
ของเดิมก็ได้นะครับขี่ใช้งานก็โอเคนุ่มๆชิวๆครับแต่ถ้าเป็น
มันก็หล่อนะมันก็หล่อนะ
racing อย่างที่ผมก็ต้อง วาย เอส
อ่าอ่ะโช้คหลังอะโช้คหลัง
โช้คหลังเหมือนกันครับเปลี่ยน วาย เอส ทั้งหมด
ตัวนี้มันปรับได้มากกว่าเดิมยังไง
โอ้เยอะเลยมีทั้ง rebound มีทั้ง compression แล้วก็ preload อะไรก็ให้จัดเต็ม
อืม
มีให้เลือกนะครับสปริงก็มีให้เปลี่ยน
ครับผม
ครับ
อ่ะมาพูดถึงเรื่องทีมกันบ้างพี่
ส่วนตัวก็จริงๆแล้วปีนี้ก็ กะทำให้แค่ลูกชายคนเดียวแต่มีเพื่อนๆพี่ๆผู้ปกครองอะไรเขาก็โอเคยัง
ครับ
เล็งเห็นอยู่นะครับว่าเออเราทีมเราพอมีความสามารถที่จะผลักดัน นักแข่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็เลยอ่ะช่วยๆกันลงขัน ครับแล้วก็ทำให้อ่า ทีมเนี่ย สามารถที่จะลงแข่งขันได้ปีนี้ก็เอาลูกชายแล้วลูกๆของแต่ละคนก็มาขี่
นี่ ก็คือใช้ ซี บี อาร์ นี่แหละ
ใช่ก็ใช้รถแข่งตัวเก่าแล้วนี่แหละครับแข่งครับ
โอ้ย
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเสริมทัพใหม่โดยการเอาตัว ซี บี อาร์ สองพันยี่สิบเอ็ด
นั่น
เข้ามาครับ
ตัวใหม่ล่าสุดมา
ครับก็ก็เริ่มเริ่ม พัฒนาวิจัยกันครับก็มันการแข่งขันมันก็เหลือแค่สาม สามสี่สนามเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็จะจริงๆเป็นรูปเป็นร่างก็น่าจะปีหน้า
ครับผม
ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ยังไงแล้วแต่ครับ
ครับ
ให้พี่ชิงฝากถึงคนที่คิดอยากจะเล่น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ อาร์ หน่อยพี่
ครับตัวนี้ก็ แนวสปอร์ตนะครับ ขับสนุกเปลี่ยนเยอะ
เปลี่ยนเยอะ <laughs>
ครับให้มาเยอะมาก ครับขี่ก็โอเคนะครับดูแล้วแล้วก็ ต้องมีการ test เดี๋ยวตู่ test ดูก็รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่า
ครับแต่ว่า
เดี๋ยวตอนหน้ารู้เรื่องตอนนี้เราเรื่องกันของอะไรนะทฤษฎีก่อน
ครับผม
นะ
โอเค
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ชิงมากครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ไปชมข้อมูลที่แบบว่าลึกๆกันมาแล้วนะครับ กับพี่ชิงชอเจริญยนต์นะครับ ก็ได้ความรู้เรื่องราวมากมายเลย นี่คือต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีนะ เดี๋ยวตอนหน้ารับปากอย่างแน่นอนครับ เช่นเคยครับว่าเราจะต้องนำตัวรถจริงๆนะครับ หลังจากที่มีการ modify เพื่อทำการแข่งขันในสนามแล้ว เน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้ว จะมีการเปรียบเทียบเลยระหว่างตัวเดิมๆกับสปอร์ตนั้นจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะ ตอนหน้าอย่าพลาดนะ ตอนนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย